สวัสดีครับ อยู่กับผม อึ่งออนทัวร์ครับผม วันนี้ส่งงานครับ แม่สอด ลาดกระบังครับผม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้าที่แม่สอดนะครับ นะครับ กลางแม่สอดเลยนะครับ สินค้าที่ผมใส่มา มีนม ปลากระป๋อง ครับผม โกร้อนไหมอะโก ปลาสามแม่ครัว น้ำหนักรวมนี่ 14 ตัน 9 70 โลนะครับเนี่ยครับ เนื้อของ 9 ตัน 4 50 โลครับ นี่ก็เป็นนมข้นครับ นม จะพามาชมข้างบนครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็เป็นสินค้าที่ผมนำมาครับ ชมกันเรื่อยๆ ครับผม มีทุกอย่างนะ เนี่ย สนับสนุนผมด้วยนะครับ มีทั้งเลส อะไร เรดดี้ แล้วก็กระทิงแดง กระทิงแดง ครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ มาถึงก็ได้ลงเลยนะครับ มาถึงนะ เพราะผมตื่นสายไง <laughs> ผมตื่นสายแล้ว เขาโทรตามเลยนะ มาถึงก็ได้ลงเลย เดินมาทางนี้ครับ อ้อมมาทางนี้ เกะกะเขาครับผม นู่นนั่นก็ร้านเขานะครับ นู่นนะ ร้านใหญ่มากเลยครับ ที่ว่าผมมาลงอ่ะ นี่ก็ร้าน ฟากนี่ก็ร้านเขาครับ มีแต่ ยาง โอ้โห แบนเลยพี่น้องเอ้ย ขนาดเอาลงไปนิดนึงแล้วนะครับ ถังน้ำมันก็ไม่มีน้ำมันแล้วครับพี่น้องเอ้ย ผมว่าจะซื้อรถใหม่นี่ ดีไหมครับ มีตังค์พอที่จะดาวน์ได้แล้วครับ พี่น้องว่าไงครับ คอมเมนต์มาบอกด้วยครับ เดี๋ยวต่อไปผมเป็นอึ่งออนทัวร์ตัวจริงเลยนะครับ ตอนนี้ผมเป็นลูกน้องเขาอยู่อะ ฝากกดติดตามสนับสนุนด้วยนะครับ โกว่าร้อนแล้ว ร้อนแล้ว เครื่องร้อนแล้ว ถอดเสื้อแล้ว <laughs> เมียโทรมา ขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่น้อง ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม